สวัสดีครับวันนี้โค้ชตั้ม มานะครับเชิญชวนทุกคนนะครับมาออกกำลังกายโดยการแกว่งแขนกันนะครับ50 ครั้งนะโอเค ไม่มีเวลามากแล้วนะครับ7 โมงเช้าแล้วนะครับคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะออกกำลังกายแบบไหนนะครับง่ายๆนะครับมาแกว่งแขนด้วยกัน โอเค ภาพชัดเสียงชัดไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยว ขอแชร์หน่อยขอแชร์หน่อย ขอแชร์ก่อนขอแชร์ก่อนขอแชร์ไป ให้ โอเคโอเคไปนะครับยืนแกว่งแขนกันนะครับ50 ครั้ง ใน1เซตนะครับทำทั้ง2เซตหรือ3เซตก็ได้แต่ใครมีเวลานะครับใช้เวลาไม่นานเลยนะครับเราไม่ต้องเปลืองรองเท้าไม่ต้องเตรียมชุดออกกำลังกายเลยครับตื่นเช้ามาก็เริ่มออกกำลังกายได้เลยนะครับแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะครับไม่ต้อง เปิดพัดลมไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องเลยนะครับเช้าๆอากาศดีๆเรามาแกว่งแขนกันเอาเลยเริ่มกันเลยไหมเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง แกว่งแขนแกว่งแขนแกว่งแขนมา โอเคเริ่มเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16เก่งหน้าท้องด้วย18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30แชร์ไปเลย32 33 34 35เก่งหน้าท้อง36 37นะครับ38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50โอเค1เซตผ่านไปนะครับโอเคเซตที่2นะครับเพิ่ม advance ขึ้นมาให้เก่งให้เท้าให้เท้านี้นะเข่งเท้าขึ้นมาด้วยนะครับช่วงเข่งเท้าคือช่วงที่เราแกว่งแขนไปด้านหลังนะครับเข่งเท้าเมื่อกี้ในแขนด้านหน้าท้องแล้วนะครับเอาช่วงขาด้วยนะครับโอเคไปเลย เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18เหนือครับ19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31ไปครับต่อ33 34 35 36 37 38 39 9 40โอเคเอา40อยู่41 42เก่งครับเว้ย43เก่งนะท้อง44 45 46 47 48 49 50โอเค ที่2ผ่านไปนะครับต่อไปเอาวันนี้แถมไปเลย3เซตนะครับทำตามรับรองทุกวันทำแบบนี้ทุกวันนะครับถ้าคนไหนแบบเฮ้ย ไม่ได้มาดูทุกเช้าใช่ไหมก็แชร์คลิปนี้ไว้แล้วก็มาดูวนๆซ้ำๆนะครับทำตอนไหนก็ได้ทำช่วงเวลาไหนก็ได้นะครับไม่ต้องรอตอนเย็นหรือเราตอนรอไปช่วงออกกำลังกายนะครับโอเคไปเซตที่3แกว่งพร้อมเพลงครับนะครับไปเริ่ม1 2 3 4 5 6เพิ่มความเร็วหน่อย7 8เร็วหน่อย10 11เก่งหน้าท้องด้วย2 13 14 15 16 7 18 19 40 21 22 23ไปครับ24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50โอเค เป็นไงครับทุกคนได้เหงื่อนะได้เหงื่อนะโอเคครับผมเดี๋ยวเรานะครับทำอย่างนี้ทุกๆวันนะครับทุกๆวันแล้วก็เดี๋ยวเราดื่มเชคดื่มชานะครับให้เรียบร้อยเนาะโอเคแล้วก็ฝากแชร์นะครับถ้าเราเห็นคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับตอนเช้าๆเราออกกำลังกายทุกเช้าเลยเนาะแล้วก็ คนไหนที่สนใจอยากจะประเมินสุขภาพฟรีนะครับโค้ชตั้มมีคอร์สนะครับรับแค่10คนเท่านั้นนะสำหรับคนที่จะต้องการประเมินสุขภาพฟรีโดยละเอียดแล้วก็จะสอนวิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหารให้ทุกๆคนด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายครับวันนี้ขอมีคนกดไลค์ด้วยโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันนะครับโอเคบ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า ออกกำลังกายกันโอ้เหงื่อซึมเหงื่อซึมเหงื่อซึมไปแล้วบ๊ายบาย